หลายคนที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมหรือองค์กรที่มีขนาดใหญ่ ก็คงจะเคยเห็น ป้ายความปลอดภัย Safety Sign กันมาแล้วใช่ไหมครับ ป้ายนี้ก็จะมีรูปร่างหลายแบบ และมีหลายสี เช่น แดง เหลือง ฟ้า เขียว สีและรูปร่างของป้ายมีความหมายว่าอะไร หาคำตอบได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สัญลักษณ์และเครื่องหมายเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานนี้ เป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมให้เกิดการตระหนัก ถึงเรื่องความปลอดภัยในการทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตามประกาศของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เรื่อง สัญลักษณ์เตือนอันตราย เครื่องหมายเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน และข้อความแสดงสิทธิและหน้าที่ของนายจ้างลูกจ้าง ข้อ 2 ให้นายจ้างติดประกาศสัญลักษณ์เตือนอันตราย และเครื่องหมายเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้เหมาะสมกับลักษณะและสภาพการทำงานในที่ที่เห็นได้ง่าย ณ สถานประกอบกิจการนั้นๆครับ เครื่องหมายและสัญลักษณ์ ภาพหรือข้อความแสดงความหมาย เพื่อความปลอดภัยเฉพาะอย่าง มี 5 ประเภทดังนี้ครับ 1. เครื่องหมายห้าม หยุด ห้ามทำ ต้องไม่ทำ ใช้สีเพื่อความปลอดภัยเป็นสีแดงครับ มีรูปทรงเลขาคณิต เป็นแถบวงกลมพร้อมแถบเฉียง สีตัดคือสีขาว สีของสัญลักษณ์ภาพเป็นสีดำ ตัวอย่างการใช้ก็เช่น ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามผ่าน หรือห้ามสัมผัสนั่นเองครับ 2. เครื่องหมายเตือน ระวังมีอันตราย เครื่องหมายนี้จะใช้สีเพื่อความปลอดภัยเป็นสีเหลืองนะครับ โดยมีรูปทรงเลขาคณิตเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า สีตัดคือสีดำ และสีของสัญลักษณ์ภาพก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันครับ ตัวอย่างการใช้งานนะครับ เช่น ระวังสนามแม่เหล็ก ระวังสิ่งกีดขวาง หรือระวังอันตรายจากไฟฟ้า ระวังวัตถุมีพิษเป็นต้นครับ 3. เครื่องหมายบังคับ ต้องทำ บังคับให้ทำ เครื่องหมายนี้จะใช้สีเพื่อความปลอดภัยเป็นสีฟ้าครับ โดยมีรูปทรงเลขาคณิตเป็นวงกลม สีตัดก็คือสีขาวนะครับ สีของสัญลักษณ์ภาพเป็นสีขาวเช่นเดียวกัน ส่วนตัวอย่างของการใช้งานก็เช่น ต้องสวมหน้ากากอนามัย ต้องสวมอุปกรณ์ปกป้องหู ต้องสวมรองเท้านิรภัย ต้องสวมหมวก เป็นต้นครับ 4. เครื่องหมายสภาวะปลอดภัย เครื่องหมายนี้จะบอกถึงการไปสู่ความปลอดภัยครับ โดยใช้สีเพื่อความปลอดภัยคือสีเขียว มีรูปทรงเลขาคณิตเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สีตัดคือสีขาว สีของสัญลักษณ์ภาพก็เป็นสีขาวครับ ตัวอย่างของการใช้งานนะครับ เช่น ปฐมพยาบาล โทรศัพท์ฉุกเฉิน จุดรวมพล ที่ล้างตาฉุกเฉิน ทางหนีไฟ เป็นต้นครับ และมาถึงเครื่องหมายสัญลักษณ์ประเภทที่ 5 นะครับ เครื่องหมายอุปกรณ์เกี่ยวกับอัคคีภัย ใช้งานตามแผนป้องกันและระงับ ใช้สีเพื่อความปลอดภัยเป็นสีแดงครับ มีรูปทรงเลขาคณิตเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สีตัดคือสีขาว สีของสัญลักษณ์ภาพเป็นสีขาวครับ ตัวอย่างของการใช้งาน เช่น จุดอุปกรณ์ดับเพลิงยกหิ้ว สายดับเพลิง จุดกดแจ้งเหตุเพลิงไหม้ โทรศัพท์แจ้งเหตุเพลิงไหม้ บันไดหนีไฟ เป็นต้นครับ นอกจากประเภทของเครื่องหมายและสัญลักษณ์ ภาพหรือข้อความแสดงความหมายเพื่อความปลอดภัยเฉพาะอย่างแล้วนะครับ ยังมีรูปแบบการกำหนดเครื่องหมายเพื่อความปลอดภัย Safety Marking โดยสีที่ใช้แตกต่างกันตามความหมายที่ต้องการสื่อ ดังนี้ครับ 1. เครื่องหมายเพื่อความปลอดภัยที่แสดงพื้นที่อันตราย ใช้สีความปลอดภัยเป็นสีเหลือง และตัดด้วยสีดำครับ 2. เครื่องหมายเพื่อความปลอดภัยที่แสดงเขตหวงห้าม หรือพื้นที่เก็บอุปกรณ์ผจญเพลิง ให้ใช้สีเพื่อความปลอดภัยเป็นสีแดง และตัดด้วยสีขาว 3. เครื่องหมายเพื่อความปลอดภัยบังคับให้ปฏิบัติ ใช้สีเพื่อความปลอดภัยเป็นสีฟ้า และตัดด้วยสีฟ้าขาวครับ 4. เครื่องหมายเพื่อความปลอดภัยที่แสดงสภาวะปลอดภัย ให้ใช้สีเพื่อความปลอดภัยเป็นสีเขียว และตัดด้วยสีขาว กันไว้ดีกว่าแก้ คำคำนี้ยังใช้ได้ดีเสมอนะครับ อย่าลืมให้ความสำคัญกับสัญลักษณ์ และเครื่องหมายเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานในที่ทำงาน เพื่อความปลอดภัยของพนักงานทุกคน ขอให้ทุกคนทำงานด้วยความระมัดระวัง และให้ความสำคัญกับความปลอดภัยใกล้ตัวคุณกันด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยจาก สสปท. ครับ